อีกสูตรหนึ่งนะฮะที่มีเกี่ยวข้องกับของระบบภูมิคุ้มกันก็คือสูตรของพอลิตันกระตุ้นการทำงาน Killer T Cell Killer T Cell เป็นเม็ดเลือดขาวนักฆ่า แล้วเป็นเม็ดเลือดขาวจำนวนมากมหาศาลที่อยู่ในร่างกายแต่ Killer T Cell นี้นะครับจะทำงานได้ก็ต้องได้รับการกระตุ้นจากเม็ดเลือดขาว T helper cell นะฮะเม็ดเลือดขาวสื่อสารที่อยู่ในกระแสเลือดเพราะฉะนั้นพอลิตันจะไปทำงานในกลุ่มของเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในกระแสเลือดครับ โดยการทำให้เม็ดเลือดขาวที่อยู่ในกระแสเลือดในกลุ่มของ T helper cell หลั่งสารอินเตอร์เฟอรอน นะครับอินเตอร์เฟอรอนเป็นสารกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตออกมาจัดการปัญหา ตัวพอลิตันนะครับก็จะมีความสำคัญในเรื่องของการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สำคัญที่จะเป็นทัพเสริมช่วยกับ เอ็น เค Cell และเป็นทัพหลวงนะฮะมันมีมากจำนวนมากนะครับเม็ดเลือดขาว T helper cell เนี่ยมีตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการเรียกเม็ดเลือดขาว Killer T cell ออกมาจึงมีปริมาณมากนะครับแล้ว สูตรนี้ ทำไมถึงพูดของคำว่าต้านการอักเสบ นะครับ ถ้าเราฟังโดยทั่วไปเป็นสูตรที่ลดการอักเสบเอ้ยเป็นสูตรที่แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับกระตุ้นการสร้างระบบภูมิคุ้มกันเพราะเม็ดเลือดขาวที่สร้างให้เกิดปัญหาการอักเสบ มันก็คือกลุ่มเม็ดเลือดขาวของ T helper cell นั่นแหละครับ ไอสารที่หลั่งมานะครับไอสารที่เม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้หลั่งมาถ้ามันหลั่งมามากแล้วเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต Killer T cell มามากมันก็เกิดการทำลายเนื้อเยื่อ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าทำให้เม็ดเลือดขาวของ T helper cell นะครับ ได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ ก็คือตัวโพลิตันแล้ว T helper cell มันก็คือเม็ดเลือดขาวที่อยู่ในกระแสเลือดนะครับ เหมือน เอ็น เค cell แต่ เอ็น เค cell ทำหน้าที่ในการจัดการปัญหาทันทีนะแต่ T helper cell นี้เป็นเม็ดเลือดขาวที่เขาจะต้องทำงานโดยการที่แค่หลั่งสารเหมือนตัวชี้เป้า แล้ว Killer T cell ก็จะมา เพราะฉะนั้นถ้าเขาหลั่งมากมันก็เลยทำให้เกิดการอักเสบเพราะมันเกิดการทำลายเนื้อเยื่อของร่างกายเอง สูตรนี้มีความสำคัญ ไม่น้อย นะครับเพราะมันเป็นเม็ดเลือดขาวกลุ่มที่สำคัญ ทำให้กระบวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญคือเมื่อเม็ดเลือดขาว T helper cell เนี่ยไม่ทำงานมากเกินไปทำงานตามหน้าที่ของเขา การอักเสบมันลดลงอักเสบลดลงเพราะเม็ดเลือดขาว T helper cell เขาแข็งแรงขึ้น พอเขาแข็งแรงขึ้นเขาก็ไม่ดื้อเขาก็ไม่ทำงานมากเกินไปเท่านั้นครับ นะฮะการทำงานของพอลิตินไม่ได้ไปสั่งเม็ดเลือดขาวนะครับ ไอ้ที่มันดื้อไอ้ที่มันทำงานผิดปกติเพราะมันขาดสารอาหารเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นตัวพอลิตินในสูตรของพอลิตันก็ทำให้เม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้ที่อยู่ในกระแสเลือดนะครับเป็นเซลล์ที่สมบูรณ์เป็นเซลล์ที่ปกติซะนะครับไม่ได้เซลล์ที่ผิดปกติไม่ได้เป็นเซลล์ที่เสื่อมนะเขาก็จะได้รับทำงานเพราะเมื่อเซลล์ T helper cell เขาแข็งแรงเซลล์ T helper cell เขาได้รับสารอาหารที่ดีเขาก็ไม่หลั่งสารออกมามากนะครับการสร้างกลไกตรงนี้มันไม่ได้เป็นการเข้าไปสั่งแต่เป็นการทำให้เซลล์นะฮะกลับมาสู่สภาพเซลล์ปกติ เพราะเซลล์ปกติเขาก็ทำงานเต็มที่เท่านั้นเองนี่คือหลักหลักการทำงานคือการที่สารอาหารพอลิตันเข้าไปเฉพาะเจาะจงในกลุ่มของเม็ดเลือดขาวของ T helper cell เพื่อกระตุ้น killer T cell ออกมาทำงานมันก็เลยทำให้กระบวนการลดการอักเสบเกิดขึ้น